สวัสดีค่ะแม่ครู Sangiam Jongjit นะคะ ช่วงอยู่บ้านต้านโควิดนะคะ มาชม กล้วยไม้สกุลเข็มกันนะคะ นี่เข็มแดงค่ะ นี่เข็มแสดนะคะ นี่เข็มม่วงค่ะ นี่เข็มหนูค่ะ นะคะ เข็มหนูนะคะ นี่เข็มม่วง ค่ะ นี่เข็มแสดนะคะ นี่เข็มแดงค่ะ ขอให้ปลอดโรคปลอดภัยค่ะ สวัสดีค่ะ